สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารี ราชินีพระจันทร์กับ Channel ตำหนักดวงนะคะ ดูดวงประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 3-9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 คลิปนี้เป็นของชาวราศีกันย์ค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ ก็คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนค่ะ ถึง 16 ตุลาคมนะคะ ในคลิปนี้นะคะอ้นก็จะพยากรณ์ในเรื่องของการเงินและการงานก่อนนะคะ ในช่วงแรกนะคะ สับไพ่มานะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่กันว่าสัปดาห์นี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของราศีกันย์ก็คือเด็กถือเหรียญนะคะ ตามมาด้วยอัศวินไม้เท้าค่ะ The Star ดูดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครตามอ้นมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็จะคลี่คลายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องกด Subscribe ไว้ค่ะ ราชาเหรียญนะคะ ก็หลายราศีกระจ่างขึ้นนะ กระจ่างขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้ว Hermit นะคะ ราศีกันย์ เด็กถือดาบนะ แล้วก็ สุดท้ายเลยก็ได้1ไม้เท้านะคะ เราจะเห็นว่ามีไพ่เด็กๆขึ้นเยอะนะ ทั้งเด็กถือดาบ ทั้งเด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็แถมยังมี1ไม้เท้าด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็บอกให้รู้ถึงการเริ่มต้นนั่นเองนะคะ การเริ่มต้นใหม่ การทำสิ่งใหม่ๆ การทำโดยยังไม่ค่อยมีประสบการณ์มากนักแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นไพ่ เด็กๆขึ้นนะคะ เด็กก็คือการเริ่มต้นนะคะ ประสบการณ์น้อย เริ่มต้นอย่างระมัดระวังนะคะ เริ่มต้นอย่างดื้อดึงด้วยนะคะ นี่ เด็กถือดาบนะคะ เริ่มต้นแบบต้องฝ่าฟันนะคะ รอบสัปดาห์นี้นะคะ ในเรื่องของการเงินการงานนะคะ ไอ้ที่ว่าอ้นว่าฝ่าฟันเนี่ย หมายถึงว่าพอเวลาเป็นเด็กถือเหรียญขึ้นมาเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง แสดงว่าชาวกันเนี่ยที่สะดุดติดขัดมาเนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนๆนู้นนะคะ แล้วก็ดูมีไพ่แบบมีไพ่เสียๆมาเนี่ย อ้นว่าสัปดาห์นี้ขับเคลื่อนได้ละ เริ่มที่จะ ตั้งต้นทำหยิบจับอะไร แล้วก็เริ่มจะเห็นกำไรเห็นผลพลอยได้เห็นเงินทองแล้ว แต่ทีนี้น่ะดู action ของเด็กที่เขาประคองเงินน่ะอยู่ในมือคือประคองอย่างทนุถนอมอ่ะ เด็กเนี่ยเวลามีเงินทุนน่ะน้อยๆ เวลาได้รับเงินมาก้อนน้อยๆ มันก็ล้ำค่ามันก็สำคัญนะสำหรับสายตาเด็ก อีกอย่างหนึ่งเด็กหมายถึงผู้ที่ ประสบการณ์น้อยนะคะ ประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆน้อย คุณอาจจะมีหนทางใหม่ๆที่คุณกำลังไปเริ่มหยิบจับทำ บางคนเนี่ยพอพ้นช่วงนี้มานะ ก็เปลี่ยนงานใหม่ไปเลยนะ แล้วกำลังทำไปเนี่ยรอบสัปดาห์นี้จะเริ่มได้เห็นกำไร เริ่มทำไปได้ด้วยดี แต่มันก็ยังน้อย มันก็ยังน้อยอยู่นั่นเอง แต่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นทั้งปัญหาของคุณแล้วก็เป็นทั้งผู้หนุนดวงชะตานะคะ นั่นก็คือราชาเหรียญนะคะ ไพ่ราชาเหรียญขึ้นมาเมื่อไหร่ก็บอกว่าคุณมีนายทุนนะ ตรงนี้มันหนุนขึ้นไปนะคะ คุณมีนายทุนที่จะให้ที่จะเปย์อยู่ เพียงแต่ว่าพอเวลาบางทีก็เป็นนายทุน บางทีก็เป็นลูกค้า ลูกค้าเงินหนา ลูกค้าเงินถุงเงินถัง ลูกค้าที่พร้อมจะจ่าย แต่ด้วยความที่พอลูกค้าพร้อมจะจ่ายนะ ลูกค้าเนี่ยถือเหรียญมาแบบเนี้ย เวลาเขาพร้อมจะจ่ายเขาก็ตามมาด้วยความจุกจิกและคุณภาพของงานนะคะ เขาหวังผลค่อนข้างเลิศในงานนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ตั้งใจนะ งานนี้เป็นงานที่คุณจะต้องตั้งใจทำดีๆนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้บางเรื่องอาจจะต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ Hermit เนี่ยคือฤาษีนะ แล้วก็เด็กเนี่ยมันก็แปลว่าใหม่อยู่แล้ว The Star การวางแผนนะคะ มาร้อยรวมโยงกันก็คืออาจจะต้องมีนวัตกรรมใหม่ๆ เครื่องมือใหม่ๆ วิธีการใหม่ๆ ที่คุณอาจจะต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม Hermit นะคะ ไปขวนขวายด้วยตัวเอง ไพ่ Hermit นี่จะลำบากกว่าพระสังฆราชนิดนึง มันเป็นไพ่แห่งความรู้ปัญญาเหมือนกัน เป็นไพ่แห่งการเรียนรู้คล้ายๆกัน แต่ Hermit เนี่ยดูเรียนรู้ด้วยตนเอง ดูเรียนรู้ด้วยความโดดเดี่ยวไปสักนิดหนึ่งนะคะ อีกทั้ง Hermit ยังเป็นเรื่องของการ เรียนไปทำไปเนี่ย พอเวลามาประกบคู่กับ เด็กถือดาบแล้วมันบอกให้รู้ถึงว่าสิ่งที่คุณกำลังจะเผชิญอยู่เนี่ยในก้าวต่อๆไปในปลายสัปดาห์นี้ก็คือ ต้องไปทำความรู้จักกับนวัตกรรมเครื่องมือหรือวิธีการหรือความรู้ใหม่ๆที่เอามาจัดการในงานค่ะราศีกันย์นะคะทำแบบนี้แล้วเนี่ยงานจึงจะงอกเงยเห็นผลดีแล้วก็สมใจผู้ว่าจ้างของคุณวันนี้ไม่รู้ล่ะว่าจะเป็นใครอาจจะเป็นลูกค้ารายสำคัญของคุณอาจจะเป็นเจ้านายคุณเองก็ได้ที่มอบหมายอะไรบางอย่างมาให้นะคะก็มันก็จะเต็มไปด้วย เรื่องที่คุณจะต้องฝึกฝน สตาร์นะคะในวันนี้บอกว่าทำเนี่ย ก็ขอให้ทำด้วยความศรัทธาขอให้ทำด้วยความทุ่มเท ความศรัทธาเนี่ยหมายถึงคือผู้หญิงเปลือยเนี่ยก็คือความเป็นจริงความศรัทธาความมุ่งมั่นนะ การอุทิศนะคะเทน้ำทั้งสองมือเลยไม่เหลือเก็บไว้เลยเทออกทั้งหมดนะคะ การอุทิศให้ด้วยความมุ่งมั่นศรัทธานะสตาร์เนี่ยคนเดินทางเขาก็เอาดวงดาวเป็นแผนที่นำทางใช่ไหมความสำเร็จของคุณน่ะวันนี้ไม่ว่าคุณ คุณอาจจะมีเรื่องที่มันผิดพลาดทดลองแล้วมันผิด แต่ในความผิดนั้นมันวิ่งไปหาหนทางที่ถูกเพราะฉะนั้นการเก็บเกี่ยวความสำเร็จนะคะนั่นแหละคือความสำเร็จ ความสำเร็จวันละเล็กวันละน้อยวันละเล็กวันละน้อยมันจะรวมกันให้คุณไปถึงเป้าหมายใหญ่ได้นั่นเองนะคะนี่คือ ไกด์ไลน์นะคะของคุณในช่วงรอบสัปดาห์นี้นะและเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ อ้นฝากเอาไว้นิดนึงนะคะไม่มีการลงทุนใดๆที่มันดีและมันงอกงามเท่ากับเรื่องของการลงทุนของปัญญาเพราะมันจะทำให้คุณเติบโตด้วยมันจะทำให้คุณได้ฝึกฝนแล้วก็วิชาความรู้อยู่กับคุณแล้วก็ไม่มีใครขโมยไปได้เลยนะคะมันก็จะอยู่ไปอย่างนั้นจนแก่จนเฒ่านะคะ เป็นสิ่งล้ำค่าที่ถ้าหากวันนี้จะลงทุนอะไรสักเรื่องให้ลงทุนในด้านปัญญาดีที่สุดแล้วก็มันเป็นการลงทุนที่ดีไม่ดีนะเทอมิดขึ้นอย่างเงี้ยมันเป็นการลงทุนที่ต้นทุนต่ำและผล งอกเงยงอกงามมันได้สูงและยั่งยืนนะคะก็ คงจะรู้กันดีอยู่แล้วเนาะว่าเรื่องของปัญญามันสำคัญนะสัปดาห์นี้ต้องโฟกัสสิ่งนั้นแหละนะคะแล้วก็เดินไปตามแผนค่ะแล้วคุณจะเดินไปได้ วันนี้ลำบากนิดนึงนะคะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าปลายทางมันมีหนึ่งไม้เท้านะงานใหม่ที่กำลังจะหยิบจับทำอยู่ยังไงก็สำเร็จนะคะ ต่อมานะต่อมาในเรื่องของความรักกันบ้างของชาวราศีกันย์ นี่อ้นสับไพ่เรียบร้อยแล้วนะแล้วเดี๋ยวก็เราก็จะสุ่มหยิบในเรื่องความรักมานะคะ เด็กถือเหรียญเห็นไหม เห็นไหมว่าไม่ได้ล็อกไพ่ <laughs> ก็ถ้าเราเกี่ยวพันอยู่กับพลังงานใดๆนะคะพลังงานนั้นมันก็จะขึ้นมานะคะแล้วก็วันนี้มี Hierophant ด้วยนะคะ Hierophant นี่ก็ มันก็เมื่อกี้นี้มีไพ่ฤาษีใช่ไหมอันนี้เป็นไพ่พระนะคะซึ่งทั้งสองใบก็เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ปัญญาเรื่องบุญกุศลก็ด้วยนะคะวัดศาสนาโรงเรียนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับไพ่ Hierophant เกี่ยวกับไพ่ของ เกี่ยวกับไพ่พระเกี่ยวกับไพ่ฤาษีหมดเลยนะคะไพ่ครูนะเนาะEmpress นะคะอันนี้6ถ้วยนะ เด็กถือไม้เท้านะคะ1ถ้วยค่ะ แล้วก็7ถ้วยเป็นไพ่ใบสรุปนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะวันนี้เวลาที่คุณเป็นเด็กถือเหรียญเนี่ยนะคะแล้วข้างๆนี่นะคะก็ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เป็น6ถ้วยนะแล้วก็เป็นHierophant นะคะ ด้านล่างก็มี Empress นะคะอันนี้นะคะเอาข้างล่างก่อน เอาเรื่องราวข้างล่างก่อนนั่นหมายถึงว่า คุณเนี่ยวันนี้จะได้จับเงินจับทองเนี่ยด้วยการผลักดันนะคะของผู้ใหญ่มิตรภาพที่ได้จากผู้ใหญ่เรื่องที่1นะคะวันนี้วิ่งเข้าหาผู้ใหญ่ได้รับการสนับสนุนอย่างดีนะคะด้วยมิตรภาพนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าวันนี้ อ้นดูในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ที่ได้รับจากผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเพศหญิงหรือเพศชายนะทั้ง Hierophant ทั้ง Empress ไม่ว่าจะเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ ผู้ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยที่คุณเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะมิตรภาพดีๆเนี่ยเขาจะชักนำคุณไปในลู่ทางที่ไปหาเงินหาทองนะคะ มีความหวังดีความจริงใจนะคะมอบให้นะคะแล้วก็ มีความอุดมสมบูรณ์รออยู่ข้างหน้าด้วยนะคะในขณะเดียวกันบางคนผู้ใหญ่ของใครบางคนถ้าหากว่าแฟนคุณอายุต่างกันเยอะๆต่างกันแบบ10ปีผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยถ้าดูในเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือหมายถึงสามีภรรยาของคุณนั่นแหละนะคะกำลังจะ นำเงินนำทองเข้าบ้านนะคะกำลังจะช่วยเหลือได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้บางคนบอกว่าอายุต่างกันไม่ถึง10ปีแต่ถ้า อีกฝ่ายมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากๆนะคะเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารในองค์กรอะไรต่างๆแบบนี้ก็เข้าเกณฑ์นะคะก็จะคู่ครองคนรักนะคะสามีนะคะหรือภรรยาของคุณนะคะเป็นคนที่จะช่วยเหลือการเงินการทองในบ้านนะคะแล้วก็มีทั้งความรักแล้วก็มีทั้งเงินทองให้เขาเรียกเปย์นะคะเหมือนกับจะมีโครงการบางอย่างที่ทำร่วมกันด้วยนะคะซึ่งก็จะทำได้ดีนะแต่ว่าไอ้โครงการอันเนี้ยนะคะอย่า จุดตำหนินิดเดียวนะคะที่อ้นแนะหรือไกด์เอาไว้นะคะ ขอให้เริ่มจากเล็กๆเล็กที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้แล้วก็เริ่มทำมันสักทีบางคู่เนี่ยคุยกันตกลงกันเป็นมั่นเป็นเหมาะคุยแล้วคุยอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วมันก็ฟุ้งๆเนี่ยกลายเป็นวิมานในอากาศไปหมดนะคะเราก็ไม่ได้เริ่มลงมือทำสักทีนะคะบางทีเนี่ยวันนี้เนี่ยพอเวลาได้เงินมาพอเรื่องมันคลี่คลายพอได้เงินมาไอ้แผนสำรองที่คุณคิดเอาไว้ว่าคุณกับสามีหรือภรรยาจะทำร่วมกันเนี่ยมันก็จบไปมันก็ดับฝันไปอ้าวฉันได้เงินมาแล้วฉันไม่เดือดร้อนแล้ว อันนี้ผิดเนาะเพราะว่าแผนสำรองควรจะต้องมีอยู่ตลอดเวลาเราเจ็บในวันที่มีเงินเจ็บในวันที่ทดลองได้ยังดีกว่าไปเจ็บในวันที่มันตันมันหมดหนทางทดลองแล้วนะคะแล้วเราเริ่มต้นเล็กๆจากวันที่เรามีหลักอะไรที่พอจะยืนได้เดี๋ยวไอ้ทางเล็กๆเนี้ยได้เงินเล็กๆน้อยๆเนี้ยเดี๋ยวมันก็เติบโตขึ้น มากขึ้นมากขึ้นไปเองนะอย่าข้อแม้เยอะอย่าขี้เกียจนะคะถ้าอยากที่จะ มี การงานหลักฐานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเพื่อให้เราเดินต่อไปได้มีงานสำรองเอาไว้นะคะก็อย่าข้อแม้เยอะเริ่มเท่าที่ตัวเองทำได้ก่อน ในเรื่องของครอบครัวเนี่ยสภาพมันเป็นแบบนี้เนาะได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแต่ถ้าในเรื่องของ คนโสด ในเรื่องของคนโสดเนี่ยพอหนึ่งถ้วยมันงอกมันผลิบานขึ้นมานะคะก็จะมีเพื่อนนั่นแหละที่คุณแอบชอบนะคะมีความคืบหน้าขึ้นน่ะความสัมพันธ์ของคุณที่คบคุยกันอยู่มันก็จะคืบหน้าไปอีกหนึ่ง step อยู่ที่ว่าวันนี้คุณอยู่ step ไหนนะถ้า step ว่าแอบรักแอบชอบและเก็บงำความรู้สึกไว้ครั้งนี้ก็จะได้เปิดเผยจะได้ส่งสัญญาณอะไรเล็กๆน้อยๆไปนะคะแล้วก็ทำให้เขารู้มันแค่หนึ่ง step ถ้าถามว่า สมหวังเลยไหมในรอบสัปดาห์นี้อย่าเพิ่งสารภาพโฉงฉางเกินไปนะคะแค่ส่งสัญญาณเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยจะกระจายออกเป็นหลายถ้วยให้คุณได้ฟุ้งซ่านมโนไปเองเยอะแยะเลยนะคะสำหรับคนที่มีแบบคนที่แอบรักแอบชอบอยู่นะคะแต่ว่าคนที่คุยกันแล้วเป็นแฟนกันมาก็คล้ายๆกับคนที่มีครอบครัวนั่นแหละก็คืออยากจะร่วมทำธุรกิจหยิบจับทำอะไรบางอย่างเล็กๆร่วมกันแต่ว่ายังคิดไม่ลงตัวนะคะอันนี้ก็ โดยเฉพาะคนที่อายุยังน้อยตั้งแต่วัยเรียนนะคะจนถึงวัยทำงานตอนต้นๆเลยนะคะว่า งานที่คุณคิดว่าคุณจะร่วมกันทำกับแฟนคุณน่ะ มันยังหยิบจับทำอะไรไม่ได้มากนักมันยังฟุ้งๆอยู่ในอากาศแต่ว่า ย้อนกลับมาค่ะให้ไปขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะ Empress เนี่ยมักจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไปแล้วนั่งบัลลังก์แล้วนะคะเถ้าแก่เนี้ยไปแล้ว Hierophant เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่เพศชายเขาจะให้ความรู้คุณมาไม่เปย์เรื่องเงินทองให้นะแต่จะให้ความรู้อย่างดีมากทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเข้าหาผู้ใหญ่ที่เคยมีประสบการณ์มาแล้วนะคะ เขาจะชื่นชอบมากและเขาจะยินดีมากที่จะช่วยเหลือให้คุณ ทำเงินทำงานต่อไปได้เขาจะช่วยคุณทั้งคู่เลยบางทีอาจจะเป็นพ่อแม่แฟนเนาะอาจจะเป็น ญาติเพื่อนสนิทหรือครูบาอาจารย์เรานะคะแล้วเขาก็จะผลักดันคุณทั้งคู่เองนะคะ ลองทำตามนี้ดูนะคะก็เป็นไกด์ไลน์ที่อ้นวางไว้ให้นะคะก็ถ้าชื่นชอบถูกใจยังไงอ้นฝากไว้ด้วยนะคะกดไลค์กด Subscribe ไว้ Channel ตำหนักดวงค่ะส่วนเพจค่ะอ้นมีเพจชื่อทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ ID Line Emmy Beauty ค่ะ ID Line นี้นะคะก็จะเอาไว้พูดคุยนะคะแล้วก็ดูดวงส่วนตัวกันมีค่าครูเล็กน้อยนะคะก็สอบถามมาที่ ID Line Emmy Beauty ได้นะคะ EMMYBEAUTY คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ